ว่าอีกหลังหนึ่งครับ นี่พี่น้อง พอเลยครับพอแล้ว พูดครับพูดครับ อุ้ย นาน พอตัวแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามายามบ่วงหนูอีกครับ ใส่ได้หลายมือเลยครับ มันบ่ถือครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อที่สี่ครับ เวลาก็เกือบเที่ยงแล้วครับ กำลังมาแต่ไห้ครับพี่น้อง สิบ่มาก็ย่านมันถือครับ ไปครับไปโดนกันครับพี่น้อง มื้อที่สี่ สิหมานมีโตมีแต้มให้บ่ครับ หลายหลังเลยครับยังมาท่านมีโตเลยพี่น้อง บ่หมานอีกแล้วมั้งมื้อนี้ เบิ่งครับหลังนี้ โอ้ยางอยู่พี่น้อง บวงจนเบี่ยวเลยครับ บ่ถือมันเลยครับ ได้เก็บดอกพี่น้อง เอาไว้จนสิพ่อโตมันแล้วครับ ว่าอีกหลังหนึ่งครับ นี่พี่น้อง พอเลยครับพอแล้ว พูดครับพูดครับ อุ้ย โอ้ มือที่สี่ครับพี่น้องจังสิพ่อโตครับ อืม โตเลยครับพี่น้อง โอ้ยมันแล้วมันแล้วครับมือนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ได้โตแล้วครับมือนี้ครับ โอ้ ใส่งามอยู่ครับ มือที่สี่จังสิได้โตมันครับพี่น้อง ไปครับไปลุ้นกันอีกครับ ลุ้นเบิ่งหลังข้างในนี่ครับ เมื่อวานมันยางอยู่พี่น้องจะบ่ถือครับ อู้บ่ยางแล้วครับ เมื่อวานมันยางอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่ถือมันครับ อุ้ย นาน พอตัวแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ อุ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง โอ้ย มาไหนลิ มาไหนแล้วพี่น้องครับ เกือบบ่ได้มายามครับ ขันบ่มายามพี่น้องเอ้ยหนาวถิ่นแท้ หลังนี้มีลวดสองแสนครับ เบิ่งแต่ละครับพี่น้อง มีลวดสองแสนครับหลังนี้ครับ โอ้ มันหมานครับมันหมาน ได้เก็บอีกแล้วครับ ยังอยู่สองหลังสุดท้ายครับพี่น้องครับ อือคือเก่าครับ บ่ยางให้เลยครับพูนครับ โทรศัพท์มันห่อนห่อนจนตัดเลยครับพี่น้องแดดมันห่อนโพดครับ อุ้ย คือห่อนคักห่อนแน่เถอะครับ ห่อนแห้งครับ นี่ครับหลังสุดท้ายครับ มันยางเลยครับพี่น้อง เมื่อวานมันยางอยู่ครับสูนอยู่แต่บ่ถือครับ ไปครับไปสรุปผลงานกันครับ อู้ยแดดห่อนแห้งครับ มาสรุปผลงานกันครับ นี่ครับพี่น้อง สองแต้มเลยครับหมานหมานอยู่ครับ อู้ย ใส่งามอยู่พี่น้อง ไข่โยพี่น้อง มายามครับ ขันบ่มาคือสิเน่าถิ่มแล้วครับ ตัวหนึ่งมันตายแล้วครับตัวหนึ่งยังบ่ทันตาย ยังเป็นอยู่ครับตัวหนึ่ง โอ้ มือที่สี่ครับพี่น้องจังสิพ่อโตครับ จังสิได้โตครับพี่น้องครับ มือที่สี่จังหมานครับ คลิปนี้ก็ซ้ำนี้แล้วครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ